สวัสดีค่ะ วันนี้ลิจะมาแนะนำชุดหัดทำครีม ให้กับคนที่อยากลองทำครีมบำรุงใบหน้าใช้เองนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเซตที่ได้จัดทำไว้แล้วนะคะ ชุดนี้สามารถทำได้ ห้าร้อย กรัมนะคะ เมื่อทำเสร็จก็จะได้ครีมที่ใช้ในการบำรุงใบหน้า ได้ถึง ห้าร้อย กรัมเยอะมากเลยค่ะ ในนี้ได้ชั่งเตรียมไว้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำดื่มสะอาดนะคะ ที่เราต้องเตรียมนะคะก็จะเป็นแก้วพลาสติกแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นชามสแตนเลสหรือว่าเป็นชามแก้วกระมังพลาสติกก็ได้นะคะ แล้วก็ตะกร้อกวนนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะที่ต้องเตรียมเองนะคะ ก็เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้ครีมประมาณ ห้าร้อย กรัม ส่วนประกอบของเรานะคะทำทีนึงจะได้เยอะมากเลยค่ะ หนึ่งชุดเนี่ยทำได้ถึง ห้าร้อย กรัมมันเยอะมากเลยนะคะ ถึงก็สามารถทำตามเอกสารได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารวิธีการทำอย่างละเอียดเลยนะคะ ก็ได้ไปก็ไปอ่านวิธีทำอย่างละเอียดเลยนะคะ จะมีวิธีบอกว่าให้ใส่ผสมสารตัวไหนลงไปก่อน ซึ่งในเซตนี้นะคะก็จะมีน้ำดื่มสะอาดนะคะ ตัวนี้เป็นชุดบำรุงใบหน้าโดยเฉพาะเลยนะคะ ริ้วรอย ลดจุดด่างดำ ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น อันนี้เราจะบำรุงด้วยวิตามิน บี สาม แล้วก็วิตามิน อี นะคะ ในนี้ก็จะมีวิตามิน อี มีสารกันเสีย ซึ่งสารกันเสียเนี่ยก็จะเป็นเกรดเครื่องสำอาง เกรดอ่อนโยน แล้วก็ปลอดภัยนะคะ ปราศจากพาราเบนค่ะ ก็คือ ห้าร้อย กรัมเนี่ยยังไงเราก็ใช้ไม่ทัน สารกันเสียเราจำเป็นที่จะต้องใส่นะคะ เพราะว่าสารกันเสียจะเป็นตัวที่ป้องกันการเกิดเชื้อราแบคทีเรียนะคะ ถ้าเราไม่ใส่สารกันเสียครีมของเราจะเก็บได้ไม่นานค่ะ มันก็จะเกิดการปนเปื้อนทำให้เกิดเชื้อราแบคทีเรียนะคะ สารกันเสียก็เป็นสารกันเสียเกรดเครื่องสำอางนะคะ แบบอ่อนโยนค่ะ แล้วก็จะมีน้ำหอมด้วยนะคะ น้ำหอมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบ เอ่อ ถ้าจะใส่หมดก็ได้ หรือว่าจะใส่เพียงแค่ สองสาม หยดก็ได้ค่ะ ในส่วนของน้ำหอมตัดออกได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบ วิตามิน อี ก็ช่วยลดริ้วรอยนะคะอันนี้สูตร ห้าร้อย กรัม ใส่วิตามิน อี ตั้งเยอะเลยนะคะ ไม่น้อยนะคะ มากเลยค่ะ บำรุงด้วยวิตามิน อี ต้านอนุมูลอิสระนะคะ บำรุงผิว ทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ลดริ้วรอยค่ะ อันนี้ก็เป็นวิตามิน บี สาม นะคะ ซึ่งจุดเด่นของวิตามิน บี สาม ตัวนี้ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ลดจุดด่างดำ ทำให้ผิวขาวอมชมพูนะคะ ซึ่งตัวนี้นิยมใช้ในผลิตภัณฑ์กลุ่มสกินแคร์ที่ทำให้ผิวขาวนะคะไม่น้อยนะคะ ห้าร้อย กรัมใส่เยอะนะคะเนี่ย ชุดนี้เราก็จะมีสารแก้แพ้ให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสารแก้แพ้ที่สกัดจากพืชธรรมชาติเลยนะคะ ช่วยในการลดการระคายเคืองนะคะ แล้วก็บำรุงผิวด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ผิวชุ่มชื้น ดูแลผิวอย่างอ่อนโยนด้วยค่ะ ก็คือทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้น สำหรับสองตัวนี้ก็จะเป็นสารที่ช่วยทำให้เกิดเนื้อครีมนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีสารสองตัวนี้ ครีมของเราจะไม่ข้นเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ใส่ทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เกิดเนื้อครีม อีกตัวก็จะทำให้เพิ่มความเสถียรให้กับครีมนะคะ ก็คือลดการเกิดครีม เนื้อครีมไม่ให้มันแยกชั้น ทำให้ประสิทธิภาพการเป็นเนื้อครีมมันดียิ่งขึ้นนะคะ ใส่ทั้งหมดนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันที่ใช้ในการบำรุงผิวนะคะ คือ white oil ค่ะ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นลดริ้วรอยให้กับผิวนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นสารที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ทำให้ผิวของเราไม่แห้งกร้าน ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสารที่ช่วยนำพาให้สารสำคัญซึมเข้าผิวของเราได้เร็วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี สาม วิตามิน อี มันสามารถซึมเข้าผิวของเราได้ดีขึ้นนะคะ ก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับครีมของเราในเรื่องการบำรุงใบหน้า แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยนะคะ ซึ่งเซตนี้ เมื่อได้ไปนะคะ ไม่ต้องแบ่งครึ่งนะคะ อันนี้หนึ่งเซตเราจะทำหนึ่งครั้งนะคะ ทำหมดเลยค่ะ ก็ถ้าสมมติว่ากลัวว่าใช้ไม่หมด เราสามารถแบ่งใส่กระปุกใหญ่ก็คือทำใส่กระปุกใหญ่ก่อนนะคะ แล้วก็แล้วก็แบ่งใส่กระปุกเล็กออกมาใช้ ก็คือส่วนที่เหลือเนี่ย แล้วก็เข้าตู้เย็น เวลาจะใช้ เวลามันหมดแล้วก็แบ่งออกมานะคะ กรณีที่กลัวว่าใช้ไม่ทันนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่แบ่ง เราจะใส่กระปุกใหญ่ก็ได้ค่ะ ก็คือเก็บไว้ในห้องได้ปกติ เพราะว่าตัวนี้เรามีสารกันเสียให้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งในเซตนี้ประหยัดมากเลยค่ะ ก็ทำทีนึงเนี่ยได้ครีมได้ตั้งห้าร้อยกรัมเลยนะคะ ได้ตัวบำรุงที่ในอัตราส่วนที่เยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน อี แล้วก็วิตามิน บี สาม ใครสนใจที่จะทำครีมบำรุงใบหน้าจากชุดหัดทำนี้ ก็ทักมาได้เลยนะคะ ที่จะวางช่องทางติดต่อไว้ใต้คลิปนี้ให้ค่ะ